สวัสดีครับ ผญ.นวนสวนบ้านเก่า แม่หนูจัดให้ชุมพงศ์ ขออนุญาตนำบทความเป็นนักคิดให้ดังเหมือนเทพเจ้ายุคนี้ คงไม่มีใครเชื่อว่า ถ้าจะขอยืนยันว่าสังคมมนุษย์ในทุกวันนี้เสื่อมต่ำลงไปลงไป จนแทบจะกอบกู้ไม่ขึ้นแล้ว ก็เพราะมนุษย์แน่ใจว่ามนุษย์เองเจริญทางความคิด หรือมีความคิดเจริญก้าวหน้าอย่างเหลือล้น ดูเหมือนมนุษย์จะภาคภูมิใจกันเหลือเกินว่า ปัจจุบันนี้ความเป็นคนของเขาได้เจริญขึ้นมาจากเมื่อร้อยปีพันปีหมื่นปีก่อนมากเหลือเกิน คำว่าเจริญในที่นี้ของเขาก็คือ เจริญทางความคิด หรือมีความคิดรอบรู้แตกฉานมากมาย รู้รอบโลกรู้ลึกลงไปในสิ่งเล็กสิ่งน้อยขั้นอรูปะของโลก รู้ออกนอกโลก รู้สารพัดสารพัน รู้สารพันสารพัดที่จะรู้ หรือเชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกวันนี้เฉลียวฉลาดปราดเปรื่องอัจฉริยะเหลือเกิน โลกหรือสังคมมนุษย์ในทุกวันนี้ เจริญจริงๆหรือเปล่า ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรให้มาก ขอถามว่าแค่วัตถุนี่แหละ ขณะนี้ โลกลูกนี้มันมีมากหรือมันน้อยลงร่อยหรอลงไปลงไปกันแน่ ในโลกทั้งโลกทุกวันนี้มีวัตถุอะไรเพิ่มขึ้นนอกจากขยะ สิ่งที่เป็นมลพิษแล้วก็จะเห็นเป็นจำนวนคนนั่นแหละ ที่แออัดยัดเยียดกันขึ้นมาแย่งชิงกันอยู่กันกินแย่งกันทำลายวัตถุอื่นๆของโลก จนเกือบจะถึง 6,000 ล้านคนแล้ว โดยเฉพาะคนที่ยิ่งเฉลียวฉลาดด้วย ที่เพิ่มพอกพูนขึ้นมาและที่ร้ายที่สุดก็คือทรัพยากรธรรมชาติของโลกทั้งหลายนั้น ถูกมนุษย์ปูยี่ปูยำเอาไปทำแหลกเหลวเปลี่ยนแปลงแผลงผลาญ กันจนเกือบวินาศสันตโลหมดแล้ว แล้วคนที่หลงนิยมชมชื่นกันว่า ข้านี่แหละคือผู้ก่อสร้างผู้คิดค้น ประดิษฐ์ทำให้มันเจริญยิ่งใหญ่ขึ้นมาให้แก่โลก เห็นบ้างไหมว่าโลกเมืองกรุงทั้งหลายในประดาเมืองที่ชื่อว่าเมืองหลวงก็ดีเมืองศรีวิไลก็ตาม กำลังงดงามอร่ามเรืองเฟื่องฟูรุ่งโรจน์โชติช่วงเต็มไปด้วยสิ่งที่คนคิดสร้าง คิดทำขึ้นมาให้แก่โลกทั้งสิ้น มนุษย์กำลังสร้างอะไร หรือกำลังทำลายอะไรกันแน่ ด้านนามธรรมนั้นเล่า โดยเฉพาะความรู้สึกนึกคิด มนุษย์ทุกวันนี้ยิ่งเจริญและยกย่องเชิดชูนับถือเคารพนอบนอบยินยอมหมอบราบคาบแก้ว ให้แก่ความคิด ขอให้เก่งยอดเยี่ยมในเชิงคิดเถอะ แต่มีข้อแม้เพียงว่าคิดแล้วสื่อออกมาให้ได้ ไม่ว่าจะสื่อออกมาทางพูดหรือเขียนเท่านั้นแหละ ให้เก่งให้เก่ง สามารถใช้สื่อสารสื่อออกมาให้แพร่หลาย ให้ได้กว้างขวางทั่วถึงที่สุดเป็นสำคัญ ไม่จำเป็น จะต้องทำออกมาเป็นชิ้นเป็นอันได้จริง ไม่จำเป็นจะต้องก่อให้เกิดผลสำเร็จใช้งานได้จริง ขอเพียงแต่ได้ชื่อว่าคิดเป็น คิดเก่ง แล้วก็คิดออกมาให้คนรับรู้ ให้คนได้เอาไปวินิจฉัย และหรือเอาไปถกกัน แล้วก็คิดใหม่ให้ดูดี ดูแปลกออกไปอีก คนจะได้เอาไปวินิจฉัยอีก ถกเถียงกันอีก แล้วก็จงคิดใหม่ขึ้นมา อีก ความคิด ราคาแพงมากในตลาดสังคมทุกวันนี้ เพราะสังคมทุกวันนี้เขานิยมความคิด ค้าความคิด บูชาความคิด เคารพเชิดชูความคิด เพียงแค่ เป็นนักคิดก็สามารถให้เป็นเทพเจ้า แล้วในยุคนี้ สาธุ